โอ้โหแล้วเจอตีสวนอย่างนี้ฮะแต้มในสนามลูกนี้ เบียดกำแพงตีติดคืนครับผมโอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป สองแต้มครับสกอร์เลื่อนเป็นเจ็ดต่อ สาม ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับผมนะ โหเล่นดุจริงๆครับผม เอาครับเรามาดูครับผมนะ ในไม้ต่อไป ลูกนี้ครับ drop ขึ้นมาตึบแสงครับมือขึ้นของอาร์ตพิจิตร ลูกนี้ drop มาขึ้นมาคุมโซนได้ดีเลยทีเดียวฮะ ได้หนึ่งแต้มในสนามลูกนี้ เบียดกำแพงตีติดคืนครับผมโอ้โห ลูกนี้ตีติดครับผมแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทีมไปได้ โอ้โหแล้วเจอตีสวนอย่างนี้ฮะ อือหือ มองไม่เห็นแล้ว ดูครับตีกันแบบ โคตรเสียดาย slow motion ไม่มีทุกคน ถ้า slow motion มีนะมันกว่านี้อีก ตีกันมันมาก เอาครับลูกนี้ครับตีโดนรับหนึ่งครับแต่ต้องติดด้วยนะ ผัดกันตีคนละใบครับ เข้าวงมาครับน็อตนครปฐมจุกขึ้นมาแล้วตีโดนครับผมติดอีกแล้ว อือหือ เอาครับพี่ต๋องลูกนี้จบขึ้นมาตึบ เปลี่ยนครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ อือหือ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองครับทางด้านน็อตนครปฐมเข้าวงมา จบขึ้นมาแล้วตีตามไปเยอะเลยครับใบนี้ เอาครับเข้าวงมา นี้จุกขึ้นมาโอ้โหแล้วตีติดคืนครับ เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับผมใบนี้ฮะ อือหือ เอาครับพี่ต่องจะเล่นยังไงครับในสนามเสียอยู่สองแต้ม ลูกนี้จุกขึ้นมาแล้วตีเช็ดแก่นโอ้โหแก่นออก เริ่มไม้ใหม่ไม่มีใครได้แต้มครับผมลูกนี้